หม้อน้อย
เจ้านั่งเจ้านั่งย่อลงแล้วย่อขึ้น
ปาด
เจ้าเอาสินลงดีๆเจ้าอันหัดเอานิ่มๆเออหัดเอาหน่อยผูกผูกผูกเลย
ย่อลงแล้วย่อขึ้น เข้าใจบ่ บ่เมียนเฮานั่งลงก็สิขึ้นคือเก่าเฮาโยกก็สิเฮาเป่าลมก็โยกก็สิ
เจ้าผูก บ่แม่นเจ้าผูกให้อย่าให้ลมออก
อืม
เจ้าไปยืนอยู่เทิงโคกเราเอาไปอันสินให้มันอันย้อนให้มันลงน้ำ
ขึ้นมาหอยมานี่กูได้บ้าน อืม
ไปยืนดีๆแล้วดึงสินลงให้มันจุ่มน้ำเหมิด
มาเก็บหอยพี่น้องมื้อนี้มาเก็บหอย
เออแล้วตีเขาบัดนี้ตีเขาเออเออ
เก็บหอยอยู่อั่นมันร้อนหลายก็เลยชวนกันมาเล่นน้ำเก็บหอยพี่น้องอยู่น้ำท่า
ออก เจ้าย่านถือฝนซื่อๆ
ฝายบ้านบ้านแคนบ้านตะเคียนทองล่ะพี่น้องก็อยู่ใกล้ๆนายายรัตมัดหมี่ล่ะพี่น้อง
เออยับลงมาน้ำน้ำเรื่อยๆบัดนี้เออเออเออที่เราเขา
เป็นผู้ เออให้เป็นผู้ เป่าบัดนี้เป่าใส่เป่าใส่
น้ำเพิ่นก็
แกง
เรื่อยๆ
กว้างขวางดีพี่น้อง
กวาดใส่กวาดใส่บัดนี้
ท่าน้ำก็ดีอยู่เล่น
ลอยลงมาให้มันห้อนลอยลอยลอยบัดนี้
เป็นตาเล่นอยู่พี่น้องก็เลยพากันมาเล่นน้ำอาบน้ำเก็บบักหอยพี่น้อง
เอา มันเห็นเห็นลอยบ่
เออ
เอาเอาเอามาหยังมาหยังเอาละ
ไปลอย
<laughs>
เอ้ยอย่าทับตีนมันไว้อย่าให้มันบาน
เออฮะฮะ
ตีนมันไว้ลมสิออก
ยุ่มตีนใส่กันไว้ยุ่มตีนไว้
หลุมบ่หลุมบ่
บ่
เอาคือดีแท้
นี่เนาะ
เอายายกินคือบ่เฮ็ดคือลาวเนี่ยยายกิน
โอ้ตายละน้ำนุ่ม
<laughs>
สาวเลียหน่อย ผู้สาวเลียหน่อย
อันนี้เราเอา
อืม
มีแต่สาวสาว
เอาธรรมดา
เป็นสาวบ้านหมวกคุณ
สาวบัดกง
โอ้ยโกงออกมา
คนมีแต่สาวสาว
บัดทัดนนทัด
<laughs>
นัดนัดนัด
ฮะ
อันน่ะ
ถ่ายถ่ายมาแล้วก็ถ่ายไปเอาเมียฝรั่งน้ำแม่พุ่นหน้าแล้วแดงหมดแล้วใกล้แหงหมดแล้วเมียฝรั่งสร้างออกแบบ
ไม่
<laughs> เมียฝรั่งซาออกแดดหน้าแดงหมดว่าซั่นเขาว่า
เป็นยังไงทั้งหน่อย
<laughs> ลมพัดไปบ่ได้ดอก
ลมพัดเนี่ยลมพัดมาเนี่ย
เอามาเอาหอยใส่เก็บหอย
ตลาด
<laughs> ระวังเจ้าแต่ละระวังมันสิซัดเข้าฝั่งไปไกลๆเด้อ
นี่ทานี่ละงามก็มูลงหลายๆ
<laughs>
ใส่แก้มแดง
นี่ทาแก้มแดงแบบฝรั่ง
มาว่ามือไหนเขาต้องท่าแก้มแดงนะ
เอาบ่ได้อยากกิน
เดี๋ยวเอาเขาอีสาอีก